สวัสดีครับผมก้อยพัทลุงครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาทำการผ่าฟืนนะครับ ทุกคน ผมเห็นในคลิปของ เมืองนอกนะครับเขาจะผ่าฟืนด้วย เทคโนโลยีต่างๆของเขานะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมี ขวานอันใหญ่ๆเอาไว้ผ่าฟืนนะครับ วันนี้ผมมีไม้ฟืนอยู่แล้วก็ผมจะใช้ฟืนตรงนี้นะครับ เคี่ยวมันกุ้งนะครับ แล้วก็ผมมีฟืนอยู่แล้วผมจะ ใช้ขวาน ผ่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผ่า ลักษณะการผ่ามันจะออกมายังไงครับผมไปดูกันนะครับ อันนี้ผมผ่าไปแล้วนะครับ เมื่อกี้สองอัน สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยครับผม อันนี้ไม้ไม้มันค่อนข้างที่จะผุแล้วนะครับ ก็ตัวว่างไอ้ดีฮะหน้ามันนะ
ไม่ไม่ต้องเที่ยงไปนะไอ้ดูเรียน
อ้า อ้าเอาอันใหม่ ไม่ออกครับผม
เฮ้ยเราเตอร์ไปจากโตนั่น ตัวมันเลย เราป่วยขึ้น เดี๋ยวใจก็เองเดี๋ยวป่วยขึ้นก็ได้
เออ
ไม่เหมือนแก นะ แกก็นั่งโต หัวตัวเลี้ยวตานก แต่ว่านี่ปิ้งอัด แดกเลย
เอ อ
มันแต่ก็ไม่เออแต่ก็ไม่พอ
เออ เออ
มันคิดแคบแต่ตา เดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวเราก็อย่างนี้
อ่าอันเหมือนแบะเนี่ยเม็ด อันนี้คือเตา รีไซเคิลนะครับผม เตารีไซเคิลสำหรับเคี่ยวมันกุ้งนะครับ ไฟขึ้นดีมากเลยครับแรงมาก อ่าอันนี้ผมจะทำขึ้นเพื่อที่จะ ประหยัดพลังงาน แก๊สก๊าซหุงต้มนะครับใช้ไม้ฟืนเท่าที่มีอยู่นะครับผม โอเคครับผม สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะครับตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลยฮะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับผมช่องก้อยพัทลุงครับผมสวัสดีครับ